คลิปนี้นะครับผมจะมาทดสอบพร้อมรีวิวการติดตั้งฉนวนกันความร้อนบริเวณบนฝ้านะครับ ฉนวนกันความร้อนที่ผมใช้จะเป็นของ Alumix Multi Layer นะครับตัวนี้จะมีความหนาอยู่ที่ 10 มิลเลยครับสามารถใช้ได้หลากหลายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการติดตั้งก่อนติดตั้งหลังคานะครับใต้หลังคาใต้ฝ้าอย่างในงานนี้ หรือว่าที่ผนังก็สามารถใช้งานได้ครับ ตัววัสดุนะครับไม่มีส่วนประกอบของใยแก้วหรือใยหินนะครับรวมถึงมีคุณสมบัติไม่ลามไฟ ให้เราไปวัดขนาดของตัวช่องนะครับ หรือว่าขนาดของ ความห่างของ C-line รวมถึงความยาวที่เราจะใช้นะครับมาเลย จากนั้นเราก็มาตัดตัวฉนวนกันความร้อน Alumix นะครับ Multi Layer เนี่ยตัวนี้นะครับให้ได้ขนาดตามที่เราวัดมาเลยนะครับ ซึ่งอุปกรณ์ที่ใช้ในการตัดก็จะเป็นคัตเตอร์นะครับ หรือว่าจะเป็นกรรไกรก็ได้นะครับ สามารถที่จะตัด ให้ได้ขนาดเนี่ยแบบง่าย ๆเลยนะครับ ผมแนะนำว่านะครับก่อนที่จะเอาขึ้นไปติดตั้งด้านบนให้ม้วนเป็นม้วนแบบนี้นะครับ ตามขนาดของแต่ละส่วนเลยนะครับ ซึ่งมันจะสามารถเอาขึ้นไปใต้ฝ้าแล้วก็ติดตั้งได้ง่ายนะครับ ก่อนติดตั้งนะให้สังเกตที่ฉนวนกันความร้อนนะครับเขาจะมีฟอยล์แท้ทั้งสองด้าน แต่จะมีด้านหนึ่งนะครับที่จะมีตะข่ายอยู่นะครับ การติดตั้งบนฝ้าลักษณะแบบนี้เราจะหันด้านที่มีตะข่ายเนี่ยขึ้นด้านบนนะครับ ซึ่งตัวฉนวนกันความร้อน Alumix ตัว Multi Layer ตัวนี้นะครับ จะมีน้ำหนักเบาไม่ทำลายโครงสร้างของตัวฝ้าเรา เราสามารถที่จะวางเข้าไปนะครับ บนฝ้าของเราได้เลยนะครับ ตามตำแหน่งที่เราต้องการ ขั้นตอนการติดตั้งทำได้ไม่ยากเพียง 3 ขั้นตอนนะครับ ก็คือการวัดนะครับ ตัดจากนั้นก็มาติดตั้งได้เลยนะครับ โดยตัวนี้จะมีคุณสมบัติสะท้อนความร้อนสูงสุดได้ถึง 97%ก็จะส่งผลทำให้ห้องเราเนี่ยจะมีอุณหภูมิที่ไม่ร้อนมากนะครับ แล้วก็ในระยะยาวก็จะช่วยลด หรือว่าประหยัดพลังงานเกี่ยวกับการใช้แอร์ภายในบ้านของเราได้ด้วย โดยถ้าเป็นช่วงที่อากาศร้อนจัดนะครับ เราก็จะเห็นความแตกต่างของอุณหภูมินะครับ ได้แตกต่างมากกว่านี้นะครับ มากกว่า 5 องศาขึ้นไปอย่างแน่นอน สำหรับท่านใดนะครับที่อยากจะดูวัสดุตัวจริง หรือว่าทดสอบฉนวนกันความร้อนตัวจริงเนี่ยสามารถไปได้ที่งานสถาปนิกนะครับที่จะจัดขึ้นในวันที่ 29 เมษายนจนถึงวันที่ 4 พฤษภานะครับที่ Impact เมืองทองธานี เพราะว่าทาง Alumix เนี่ยเขาก็มาจัดบูธที่นั่นด้วยนะครับ ก็จะได้เห็นสินค้าแล้วก็ทดสอบตัวฉนวนกันความร้อนจริง ๆ ของ Alumix ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ